สวัสดีนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านก็หนึ่งไตรมาสก็เจอกันหนึ่งครั้งนะครับ ก็ เวลาพูดถึงเศรษฐกิจอีสานเราเนี่ยมัน พูดจริงแล้วเวลาที่หนึ่งไตรมาสมาเจอกันทีก็จริงนะแต่รู้สึกมันจะมีสิ่งที่น่าเบื่อคือมันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับว่าโดยเศรษฐกิจอีสานในภาพรวมเราเนี่ย ที่ไม่เปลี่ยนแปลงเยอะเพราะอะไรเพราะว่าเศรษฐกิจเรามันเป็นเบส เขาเรียกว่ามีพื้นฐานทางด้านเกษตรกรรมเยอะ เกี่ยวกับของที่จำเป็นเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่ใช่กิจกรรมอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงรายเดือนรายไตรมาสอะไรเยอะมากมายนะครับ มักจะเปลี่ยนแปลงเมื่อมีปัจจัยภายนอกมากระทบ นะสองตัวสำคัญที่กระทบกับเศรษฐกิจอีสานเราก็คือเรื่อง ดินฟ้าอากาศ กับราคาเกษตรแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเงินใช้จ่ายและแรงอุดหนุนจากภาครัฐ จะสองตัวนี้แหละที่จะทำให้เศรษฐกิจอีสานเราเปลี่ยนแปลง อย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะโดยพื้นฐานสินค้าประเทศที่ภูมิภาคที่อาศัยเกษตรและก็อุตสาหกรรมเกษตรเนี่ยก็จะไม่ค่อยไหวตัวกันมาก ก็เลยฟังดูอาจจะแบบพอสื่อมวลชนผมก็เห็นใจนะไม่รู้จะเอาอะไรไปลงอ่ะมันอะไรที่มันคือเนาะ <laughs> คนอะไรก็อยากฟังที่อะไรที่มันแบบข่าวดาราข่าวอะไรที่มันแบบ วันหนึ่งเปลี่ยน จากคนผิดเป็นคนถูกคนถูกเป็นคนผิดนะครับอันนี้แต่เราก็ไม่รายงานก็ไม่ได้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะประชาชนก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วจะได้ประโยชน์ นะครับอันนี้ แถลงข่าวเศรษฐกิจวันนี้นอกจากเศรษฐกิจแล้วก็จะมีเรื่องมาตรการช่วยเหลือคุณสู้หล่อช่วยก็มาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมี2เรื่องสำคัญแล้วก็จะมี อยากจะให้ถามเยอะๆนะครับ นี่ก่อนที่จะเข้าไป ในเนื้อหาเนี่ยอยากจะเรียนว่า ใน1ปีที่ผ่านมาทีมงานก็รับ feedback จากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าจะทำยังไงให้เวลาที่พูดไปแล้วเป็นที่เข้าใจให้ง่ายขึ้นกว่านี้อีกและสามารถย่อยได้เป็น take away หรือเป็นบางอันที่สามารถเอาภาพไปลงได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นความพยายามนะคนที่จะทำได้มากน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยว feedback มาอีกเป็นความพยายามที่จะทำให้มันง่ายขึ้น นะครับแล้วก็บางอันนี่ท่านสามารถเอาไปลงได้เลยอยากลงแผ่นเดียวก็ลงได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในภาพรวมผมคิดว่าก่อนจะเข้าไปสู่เศรษฐกิจอีสานเรามาดู ความเป็นไปของโลกก่อนนะครับ ถ้าจำไม่ได้คราวที่แล้วเนี่ยผมก็จะพูดด้วยว่าให้ฟังว่า ถ้าเริ่มจากโลกเราเศรษฐกิจโลกเราเนี่ยความไม่แน่นอนเยอะมากนะครับในขณะนั้นเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปใครจะมาเป็นประธานาธิบดีของอเมริกา ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับ เรารู้แล้วว่าหลายอย่างที่เราบอกว่าความไม่แน่นอนสูง ต้องระมัดระวังมากโดยเฉพาะภาคที่เกี่ยวกับการส่งออกนั้นเนี่ยก็เป็นจริงนะครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวนะครับ ท่านก็ออกไม้แรกมาแล้วนะครับ ก็คือออกคำสั่ง โดยอาศัยอำนาจพิเศษนะก็เรียกอำนาจฉุกเฉินทางเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งไม่ค่อยมีใครประธานาธิบดีคนไหนใช้เนี่ย ก็ใช้เพราะว่าถ้าไม่ใช้อำนาจนี้มันไม่มีอำนาจต้องไปผ่านสภาคองเกรสก็คือสภาผู้แทนเหมือนพวกเราเนี่ย ก็เลยท่านใช้อำนาจนี้ในการ ขึ้นภาษีกับมหามิตรซึ่งยาวนานมาก ตั้งแต่สมัยมหาสงครามแล้วก็รบร่วมกันมาก็คือแคนาดานะครับ 25% ภาษีนำเข้า เม็กซิโก 25% แล้วก็จีน on top จากเดิมอีก 10% และภายในครึ่งหัวค่อนวันต่อมาท่านก็ยกเลิก หยุดไว้ก่อนบอกว่า 25% กับแคนาดากับเม็กซิโกนั้นเนี่ยขอหยุดไว้ก่อน หยุดไป 30 วันไม่เจรจากัน นี่เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าคงจะมีอะไรไม่แน่นอนแบบนี้เนี่ย ในเศรษฐกิจโลกมาให้เราเห็น และเนื่องจากอเมริกาเป็นประเทศใหญ่มาก นะครับ เราก็ไม่รอดนะ เราก็อยู่ในห่วงโซ่นั้นนะครับ เพราะสินค้าเราเนี่ยก็ส่งออกไปอเมริกาในระดับต้นๆนะครับ เพียงแต่ 2 ประเทศเนี่ยเขาส่งเยอะที่สุด ถ้าเรารวมอเมริกาเนี่ยนำเข้าจากใครเยอะที่สุดก็คือเอาแคนาดาบวกเม็กซิโกบวกจีนนี่ก็40กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วรวมครึ่งจาก3ประเทศนะจาก3ประเทศรวมครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขา ก็ดีปัญหากับ ประเทศซึ่งมีผลต่อเศรษฐกิจเขาเยอะก่อนนะครับ ถามว่า end game อยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้นะครับ เพราะว่าลักษณะของท่านเนี่ยก็มีลักษณะที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้นะครับ ก็เป็นความฉลาดเป็นความที่เรียกทั้งเฉลียวทั้งฉลาดซึ่งอย่างเราคงไม่สามารถผมได้ก็นั่งได้แต่ตามตามแล้วก็มาเล่าให้ท่านฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวท่านอยากจะรู้มากกว่านี้ก็เดี๋ยวถามได้ นะครับ อันนี้คือภาพรวมโลกผมคิดว่าใน baseline เนี่ยคือยังมองว่ายังขยายตัวได้เศรษฐกิจโลก 2525 เนี่ยนะครับ แต่ด้วยความไม่แน่นอนที่ค่อนข้างสูง และมีสิ่งที่น่าจะคาดการณ์ไม่ได้เกิดให้เห็นเป็นระยะระยะ bumpy road เขาเรียกภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็นถนนซึ่งแบบ ขรุขระอีกเยอะมากนะครับ แล้วถามว่าเศรษฐกิจไทยเรามี baseline มองยังไงนะครับ baseline คือเราคิดว่าโอกาสที่สูงสุดเนี่ยจะเกิดขึ้นเนี่ยคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราปิดปี 2567 โดยขยายตัวประมาณ 2.7 นะครับ ซึ่งก็ไม่สูงแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับ เครื่องจักรสำคัญที่ทำให้ 2557 67 เรา ขยายตัวได้ดีก็คือท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวเราตอนนี้ขึ้นมาใกล้ๆกับระดับก่อนโควิดแล้วนะครับ แล้วก็มีการส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เนื่องจากวัฏจักรมาเริ่มกลับมานะครับอิเล็กทรอนิกส์พวกฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ก็เริ่มขยับตัว พวกแผงวงจรอะไรก็เริ่มขยับตัวได้บ้างนะครับ ก็เลยทำให้ 6 ปี200ปีที่ผ่านมาเนี่ยขยายตัวได้ประมาณสัก 2.7 นะครับ แนวโน้มถามว่า 68 เป็นยังไง เราคิดว่าการขยายตัวนี้เศรษฐกิจไทยนะครับ น่าจะขยายตัวได้ต่อเนื่องนะครับ ได้อยู่ก็ประมาณนี้ขยายตัวได้ประมาณปี 67 เนี่ยนะครับ 2-3% ประมาณนี้ไม่เกินกว่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราคิดว่าขยายตัวได้ก็จริงอย่างที่ผมบอก นะครับ แต่ผมคิดว่า การส่งออกเนี่ยยังขึ้นอยู่ความไม่แน่นอนอีกเยอะ เรายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า อยู่ในโหมด เศรษฐกิจไทยนะครับอยู่ในโหมดระมัดระวัง ดีที่สุดแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับนั่นคือภาพรวมของเศรษฐกิจไทยเขาจะมีอะไรไหวตัวให้เราสนุกหน่อยนะครับเศรษฐกิจโลกอันนี้มาเศรษฐกิจอีสานแล้วบ้างก็จะเข้าโหมดน่าเบื่อแต่เป็นเศรษฐกิจที่อยู่กับเราไงเราก็ต้องไปนะครับเศรษฐกิจอีสานเนี่ยขออนุญาตสรุป ไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ66เราติดลบนะถ้าทำไม่ผิดนะครับ266เราสตาร์ทด้วยติดลบมาก่อนเลย67ก็เริ่มไตรมาส1ก็เริ่มยังไม่ดีไตรมาส2 3ก็เริ่มปรับตัวดีแบบทรงๆมีสัญญาณขึ้นบ้างแต่ไตรมาส4เนี่ยเป็นไตรมาสแรกที่เราเห็น การขยายตัวของเศรษฐกิจของภาคอีสานนะครับเห็นกระโดดปุ๊บขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่า เดี๋ยวจะบอกว่า2ปัจจัยที่ทำให้ไตรมาส4ขยับตัวนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมอยากจะย้ำนะแต่พื้นฐานโดยรวมเนี่ยเวลาที่เรามองเศรษฐกิจเนี่ยมันมี2ตัวตัวแรกคือเหมือนสภาพร่างกายเราอะ ความเข้มแข็งก็คือความพื้นฐานของเศรษฐกิจเราเนี่ยไม่ค่อยดีนักโดยเฉพาะด้านการเงินนะครับเหมือนคนร่างกายไม่แข็งแรงแต่ตอนนี้เหมือนได้กำลังวังชาเพิ่มเข้ามาหน่อยเหมือนกินลิโพวิตันดีกินกระทิงแดงเข้าไปมันก็บุ๊บขึ้นมาในไตรมาส4นะครับไอลิโพวิตันดีกับกระทิงแดงนั่นคืออะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับอันแรกเลยก็คือ รายได้เกษตรนะครับขยายตัวนะครับ ต้องถือว่าใช้ได้นะรายได้เกษตรเราเนี่ย ขยายตัวในไตรมาส4ประมาณ 9% นะครับเทียบกับปีก่อนนะครับ แต่การขยายตัว 9% เนี่ยลักษณะของ การขยายตัวในไตรมาส4มีข้อดีก็คือว่ามันกระจายตัวนะครับกระจายตัวใน3พืชหลักซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐกิจเราก็คือ ข้าวแล้วก็ยางพาราแล้วก็อ้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไอ้3ตัวมันกระจายตัวในพืชเกษตรที่ดีใน3ตัวเนี่ยมันก็ทำให้ครอบคลุมครัวเรือนเกษตรประมาณ3ใน4ของครัวเรือนทั้งหมดนะครับซึ่งถือว่า ก็เป็นประโยชน์กับคนในภาพรวมนะครับนั่นข้อแรกซึ่งทำให้ไตรมาส4ดูดีขึ้นมานะครับ แต่ตัวปัจจัยที่2นอกจากเรื่องราคาสินค้าเกษตรและรายได้เกษตรที่ค่อนข้างดีแล้วก็มาจากเงินโอนนะครับ จากรัฐบาลก็มาช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าตังค์ให้นะครับ เราได้มา2ระลอกแล้วระลอกแรกเนี่ยเราได้เยอะเลยนะครับเพราะระลอกแรกเนี่ยท่านก็คงทราบว่าเขาจ่ายตามความจน นะปรากฏว่าเราได้อันดับหนึ่งเลย ได้เงินมาเยอะที่สุดเลยนะครับ พอได้งานมาเนี่ยก็เห็น เราก็ไปดูว่าได้มาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอันแรกเลยเราเห็น มอเตอร์ไซค์นะครับยอดขายมอเตอร์ไซค์เพิ่มขึ้น 16% จากไตรมาสก่อนนะครับ เยอะเลยนะ 16% จากไตรมาสก่อน แต่อย่างไรก็ตามแต่ถ้าดูไตรมาส 3มาลบไป 9.8 เนี่ยมันก็ถือว่ามันเพิ่มขึ้นมาจากฐานซึ่งไม่สูงนักนะครับมันลุบลงไปตลอดลงมาแล้วพอไตรมาส 4พอมีตังค์ช่วยเหลืออย่าลืมว่ามอเตอร์ไซค์คันละเท่าไหร่ฮะ 30,000 ก็ซื้อได้ไหม 20,000 กว่าก็ซื้อได้ไหมครับท่านพอ 40,000 ละ 40,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ครอบครัวหนึ่งถ้าได้สัก 2-3 คนมันก็พอที่จะมาจุนเจือซื้อกันได้นะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ไม่ต้องอาศัยสินเชื่อเยอะเดี๋ยวผมจะบอกว่าสินค้าที่อาศัยสินเชื่อเป็นยังไงนะครับก็จะเห็นว่ายังไม่ฟื้นตัวสินค้าแบบนี้ยังไม่ต้องอาศัยสินเชื่อเยอะก็เริ่มฟื้นตัวจากแรงเงินโอนจากอะไรที่ช่วยมานะครับจากภาครัฐบาลนะครับโดยเฉพาะระลอกแรกที่ได้มาเต็มๆนะครับและอันที่สองคือของกินของใช้ประจำวันอ่ะพวกปลากระป๋อง น้ำอัดลม มาม่าสบู่ยาสีฟันก็เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณซึ่งว่าเงินโอนจากภาครัฐเนี่ยก็ช่วยทำให้เศรษฐกิจโดยเฉพาะการบริโภค ของใช้ในประจำวันแล้วก็สินค้าซึ่งไม่ได้มูลค่าสูงมากเช่นมอเตอร์ไซค์นั้นนะเพิ่มขึ้นมานะครับ นี่สองตัวเพิ่มขึ้นมาเราก็ไปดูว่าแล้วการบริโภครวมเลยอ่ะทุกอย่างเลยอ่ะเป็นยังไงบ้างในไตรมาส 4ก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 2% นะครับก็ด้วย2ปัจจัยอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอพูดได้ว่าเศรษฐกิจไตรมาส 4เนี่ย ทั้งจากรายได้เกษตรแล้วก็เงินโอนรายจ่ายภาครัฐที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยทำให้การใช้จ่ายใช้สอยของคนทั้งภูมิภาคเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็ในภาพรวมก็ประมาณ 2% ซึ่งถือว่าสำหรับมาตรฐานเราแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับขออนุญาตต่อไปเลยเนาะ อันนี้ถามว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะ เดี๋ยวสภาพร่างกายที่มันไม่แข็งแรงอ่ะมันก็ยังไม่เห็นการฟื้นตัวที่แบบทุกภาคนะครับโดยเฉพาะการใช้จ่ายซึ่งต้องใช้สินเชื่อ การใช้จ่ายซึ่งต้องอาศัยความมั่นใจ เวลาจ่ายสินค้าความมั่นใจคืออะไรสินค้าชิ้นใหญ่ๆถูกไหมเพราะอะไรเพราะมันต้องใช้สินเชื่อเพราะมันต้องผ่อนนานนะมันต้องผ่อนนานก็ต้องคาดการณ์ว่ารายได้ยังดีไหมในอนาคตนะครับอันนี้ยังไม่เห็น ก็แสดงว่าพื้นฐานในความเข้มแข็งเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยยังไม่ได้ปรับตัวดีขึ้นมากนัก นะครับอันนี้ดูจากอะไรนะครับดูอันแรกเลยสินเชื่อรวมสินเชื่อในภาพรวมยังติดลบนะฮะติดลบต่อเนื่องและถ้าดูเส้นยาวๆเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะครับเห็นเส้นนี้ไม่สบายใจเลยน้องเขาลากมาตั้งแต่66ก็ปรับตัวลงมาตลอดไม่รู้แบงค์อยู่นี่จริงไหมฮะว่าเป็นแบบนี้นะครับแบงค์ต้องบอกช่วยบอกผมหน่อยนะครับก็ไม่ค่อยดีนะก็เหนื่อยอย่างเงี้ยฝ่ายสินเชื่อเหนื่อยหรืออาจจะไม่เหนื่อยก็ได้ดีแล้วไม่อยากปล่อยนะฮะก็อาจจะไม่เหนื่อยนะครับแต่ถ้ารายได้ สินเชื่อขยายตัวแบบนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่า สะท้อนว่ากิจกรรมเศรษฐกิจเบื้องหลังอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยอย่างที่ผมบอกสินค้าที่ใหญ่ๆรถยนต์รถปิกอัพมันไม่ขยับตัวนะครับไม่ขยับตัวนี่คือข้อแรกที่เราบอกว่าฐานะทางการเงินยังไม่ค่อยดีนัก ข้อที่สองก็คือว่าอันเนี้ยชัดเลยอย่างที่ผมบอกอ่ะ ไอ้สินค้าที่มันไม่ต้องใช้เงินเยอะมันขึ้นจริงแต่สินค้าที่ใช้สตางค์เยอะต้องผ่อนเยอะต้องใส่อาศัยรายได้ในอนาคตเนี่ยยังติดลบต่อเนื่องนะครับจากรถนั่งส่วนบุคคลหรือรถเก๋งและก็รถบรรทุกส่วนบุคคลก็ส่วนใหญ่ก็คือรถ กระบะหรือรถปิกอัพเนี่ยยัง ติดลบ ประมาณ2 digit นะครับจากไตรมาสก่อน 9.9 ก็ 10% ซึ่งเป็นการติดลบซึ่งยังสูงนะครับและถ้าลากย้อนกลับไปนะครับ ก็ตั้งแต่65เห็นไหมฮะ65 1 66 67นี่2ปีเต็มเลยนะ <laughs> ขยายตัวติดลบในสินค้าคงทน ที่ต้องอาศัยสินเชื่อต้องอาศัยรายได้เนี่ยอันนี้เนี่ยก็สะท้อนว่า พื้นฐานจริงๆเนี่ยยังไม่ได้ปรับตัวอะไรดีขึ้น นะครับนี่คือตัวที่2ซึ่งเรายังกังวลอยู่นะครับ อันนี้มาดูที่สินค้าที่ใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับก็คือบ้านนะครับใหญ่ขึ้นจากรถก็คงเป็นบ้านแล้วเนาะ ก็การซื้อบ้านเนี่ย <laughs> ครับก็เห็นว่ายังติดลบนะครับติดลบทั้งบ้านที่ราคา ปกติเนี่ย เราใช้3ล้านมาบ่งชี้อะไรรู้ไหมฮะทำไมเราต้องแบ่ง3ล้านสูงกว่า3ล้านก็ต่ำกว่าล้านพื้นปกติในเศรษฐกิจไม่แย่จริงเนี่ยไอ้พวกสูงกว่า5ล้าน3ล้านไม่ค่อยมี ไม่กระทบเท่าไหร่ เพราะพวกนี้มีเงินออมมีรายได้สูงจะเป็นคนกลุ่มบนนะครับนั้นถ้ากลุ่มนี้เริ่มได้รับผลกระทบแสดงว่ามัน คงไม่ใช่แบบชั่วคราวแล้วคงเป็นเรื่องอะไรที่ต้องระวังแล้วเราก็เห็นว่าทั้งกลุ่มที่3ล้านเนี่ยชัดเจนที่สุดนะครับว่ายังไม่ฟื้นตัวนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มซึ่งต้องอาศัยสินเชื่อด้วยนะครับและรายได้ยังไม่สูงมากเป็นกลุ่มชั้นกลางซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของประเทศก็ว่าได้ของอีสานก็ว่าได้นะครับก็ติดลบยังติดลบนะครับติดลบที่แม้จะติดลบน้อยลงก็ยังติดลบนะแต่ถ้าเราแบ่งแยกแล้วว่าติดลบในจังหวัดไหนเยอะสุดเนี่ยจังหวัดที่เป็นหลักคือจังหวัดใหญ่ๆขอนแก่นอุดรอุบลแล้วก็ โคราชเนี่ยก็ติดลบน้อยกว่าอีก16จังหวัดที่เหลือนะครับ ก็สะท้อนว่าไอ้จังหวัดที่เขารายได้น้อยเนี่ยก็ยังมีแรงผลกระทบซึ่งยังมากกว่าเรานะครับขออนุญาตภาพถัดไปนะคือบ้านนะครับนี่ถามว่าพอธุรกิจอสังหาเนี่ยเขาได้รับผลกระทบเขาปรับตัวอะไรบ้างอันนี้ก็พยายามไป BLP คือโครงการที่เราไปสอบถามผู้ประกอบการนะครับ ว่าเขามีความเห็นอย่างไรก็เราก็เริ่มเห็นว่าบริษัทซึ่งมีขนาดใหญ่ไม่มากเนี่ยเวลาที่บริษัทซึ่งขนาดใหญ่ไม่มากเนี่ย นอกจาก โครงการเขาไม่ใหญ่มากแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยว่าเขาเรียกว่า ทางเลือกในการหาเงินเขาจะน้อยกว่าบริษัทใหญ่ๆ บริษัทใหญ่ๆเขาทำไงเวลาเขาไม่มีตังค์1กู้แบงก์2ออกหุ้นกู้เอง3ก็ไประดมทุนในตลาดนะเพิ่มหุ้นเพิ่มทุนเพิ่มทุนเพิ่มหุ้นในตลาดให้เราไปซื้อเขาก็เอาเงินเราก็ไปหมุนต่อนะครับมันก็มี3ช่องทางหลักๆนะครับ แต่บริษัทขนาดเล็กเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องอาศัยแบงก์นะฮะใส่แบงก์ก็เริ่มมีปัญหานะครับสภาพคล่องมันก็สะท้อนกับเมื่อกี้ที่เราเห็นว่าสินเชื่อ ก็ยังไม่ขยายตัวนะครับอันที่2ก็คือก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับก็ปรับกลยุทธ์ลดราคาบ้านอันนี้ก็เป็น ทางในทางผู้ประกอบการก็คงต้องมาจิ้นก็คือกำไรอาจจะน้อยลงนะครับแต่ก็เป็นโอกาสนะผู้บริโภคท่านใดมีสตังค์ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการที่จะ หาบ้านที่ได้ราคาถูกลงได้นะครับแล้วก็เน้นกลยุทธ์ให้เช่ามากขึ้นนะครับแล้วก็มีกลยุทธ์ใหม่ๆเช่นขายฝากบ้านกับโครงการเพิ่มขึ้นก็เป็นแหล่งที่จะหาสินเชื่อในการที่จะซื้อบ้านนะครับหลายๆเหล่านี้ก็คงเห็นในการปรับตัวนะครับของภาคอสังหาริมทรัพย์เวลาที่ถึงจุดที่ชะลอตัวก็จะมีกระบวนการปรับตัวอย่างเงี้ยให้เราเห็นนะครับอันนี้เป็นการ confirm ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยตัวเลขเมื่อกี้เนี่ยมันจริงไหมนะครับก็น่าจะสอดคล้องกันนะครับ นี่ไทม์ไลน์เพื่อท่านสรุปเพื่อท่านอยากจะไปลงข่าวท่านได้เอานี่ปุ๊ลงได้นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยไตอย่างที่ผมบอก66มันติดลบใช่ไหม66ปีก่อน เศรษฐกิจติดลบหดตัวนะครับ67ก็ยังอ่อนแรงต่อเนื่องโมเมนตัมยังอ่อนแรงต่อเนื่องเหมือนรถหมดแรงนะครับ23เนี่ยเริ่มดูดีขึ้น นะครับ23ดูขึ้นเพราะอะไรนะครับถ้าเรายังจำกันได้ เม็ดเงินงบประมาณใช่ไหมฮะเม็ดเงินงบประมาณเนี่ย67ระเบิกจ่ายล่าช้า มันกว่าจะเบิกจ่ายได้เนี่ยมันไตรมาส 2 3แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาช่วยก็เริ่มดีขึ้นหน่อยนะครับแล้วก็เม็ดเงินเนี้ยข้อดีก็68เราเป็นไม่ล่าช้านะครับงบประมาณ68เราก็จะ เบิกจ่ายได้เต็มที่ทั้งงบประมาณทั้งปีไม่กระทบเหมือน67และส่วนหนึ่ง67มันเนื่องจากเวลาจ่ายมันน้อยใช่ไหม งบช้ามันก็จะมีเงินเหลือมาจ่ายในปี68นั้น68เนี่ยอย่างที่ผมบอกเราต้องอาศัยปัจจัยภายนอกก็คือเงินภาครัฐใช้จ่ายภาครัฐน่าจะมาลง68น่าจะนี่เป็นสิ่งที่ทำไมทีมงานบอกว่า68น่าจะขยายตัวได้นะครับ แล้วก็พวกเงินโอนด้วยและอันที่3เนี่ยเราคิดว่า68เนี่ยฝนฟ้ายังปกติอยู่นะ ถึงปัจจุบันนะฮะเราที่คาดการณ์นะครับแต่คาดการณ์ก็ผิดได้นะเดี๋ยวจะมาอัปเดตถ้าผิดนะฮะก็จะดูแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่มี อะไรมาทำให้ผลผลิตออกสู่ตลาดผิดคาดนะครับเพราะฉะนั้น2แรงบวกจากเกษตรแล้วก็เงินใช้จ่ายภาครัฐใน68ยังดูดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีแรงลิโพมีแรงกระทิงแดงมาช่วยทำให้เราไปต่อได้แต่อย่างไรก็ตามโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยทางการเงินนะครับไม่ว่าจะดูจากสินเชื่อ นะครับไม่ว่าจะดูจากภาระหนี้ที่อยู่ในสูงระดับสูงไม่ว่าจะดูจากความมั่นใจซึ่งไม่เห็นการบริโภคสินค้าคงทนซึ่งต้องอาศัยการผ่อนเยอะอาศัยสินเชื่ออาศัยรายได้ในอนาคตเนี่ยยังไม่ฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นตัวบนท่ามกลางฐานะการเงินที่ยังเปราะบางนี่คือข้อสรุป ของเศรษฐกิจของอีสานในปี64ในวันนี้นี่ถามว่าขออนุญาตภาพถัดไปนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมคิดว่าสะท้อนดีก็อยากให้น้องบอกลองที่ว่าถ้าเราเอาภาพเดียวที่สะท้อนเศรษฐกิจอีสานแล้วเนี่ยลองหาสภาพสิ เผื่อสื่อมวลชนก็ได้เอาไปลงง่ายๆเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าเนี่ยภาพเนี้ยเขาก็เลือกมาน่าจะสะท้อนความเป็นอยู่แล้วก็เศรษฐกิจของคนอีสานได้ค่อนข้างดีนะครับท่านเดาที่หมายถึงอะไรฮะ ถ้าจะสะท้อนเศรษฐกิจอีสานได้เห็นรูปนี้ ใช่ท่านพอมันรอคอยใช่ไหมเพราะท่านเห็นเทวดาใช่ไหม <laughs> ท่านเห็นเทวดานะก็อันนี้ต้องยังรอคอยนะครับยังรอคอยเงินโอนยังรอคอยงบประมาณซึ่งจำเป็นต้องมีมานะครับแล้วก็รอคอยฟ้ารอยขอฝนให้อย่าให้ผิดปกติอย่างที่เราคิดให้ฝนตกตามปกตินะครับนั่นคือสิ่งที่ยังเป็นอยู่แล้วเป็นมานานมากนะผมมาเนี่ยผมดู 10-20 ปีก็ยังเป็นแบบนี้ นะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับข้อที่1ข้อที่2บนความรอคอยท่านเห็นรูปคนแก่ไหมฮะ คนแก่คือพื้นฐานยังไม่เข้มแข็ง แล้วที่จริงแล้วเนี่ยเกษตรกรเราก็แก่จริงด้วย นะครับแก่อาจจะไม่เหมาะนะใช้สูงอายุดีกว่านะใช้สูงอายุนะเกษตรกรก็มีความสูงอายุขึ้นด้วยแล้วก็ ที่จริงเนี่ยสูงอายุมันเป็นปัญหาในโลกนะปัญหาระดับโลกนะครับประเทศไทยก็เป็นเผอิญของเราเนี่ย มันเป็น ก็อะไรเศรษฐกิจเกษตรแล้วก็สูงอายุเนี่ยมันจะกระทบมากกว่า เพราะว่าพลังวังชาในการทำงานไม่เหมือนนั่งเขียนนั่งโต๊ะอันนั้นเขาก็กระทบนะครับอายุสูงอายุขึ้นมันประสิทธิภาพก็ลดลง แต่ว่า ภาคเกษตรที่ต้องอาศัยกำลังอะไรเนี่ยเวลาที่สูงอายุแล้วเนี่ยมันจะกระทบต่อผลิตภาพการผลิตค่อนข้างมากกว่านะครับ ต้องอาศัยไม้เท้าค้ำยันนะครับก็ต้องอาศัยช่วยเหลือจากภาครัฐอยู่บนความไม่แน่นอนแล้วก็เป็นเศรษฐกิจภาคเกษตรนะครับอันนี้คือข้อสรุปของเราซึ่ง ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ก็มีสัญญาณที่ดีในไตรมาสที่4นี้เริ่มเห็นสัญญาณบวกเข้ามาแล้ว68เนี่ยก็คิดว่ายังพอไปได้ยังขยายตัวต่อไปได้นะครับส่วนเรื่องพื้นฐานก็ต้องแก้กันไปนะครับต้องใช้เวลาหวังว่า มาตรการในอนาคตแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ การที่เราช่วยกระตุ้นช่วยทำให้ประชาชนได้เรียนรู้ ได้หาวิธีการใหม่ๆได้อะไรใหม่ๆก็น่าจะช่วยทำให้พื้นฐานเศรษฐกิจในอนาคตเราเนี่ยค่อยๆปรับตัวดีขึ้นบ้างนะครับ